ตอนท่านบรรพบุรุษพยายามเข้า
อืมเคารพ
อ๋อ
เอ้ย
อืมทำไมต้องมาทำท่าคำนับให้ดาบแบบนี้ด้วยอ่ะ
จำบ้าเกินไปแล้วนะนี่เป็นสมบัติประจำตระกูลที่บรรพบุรุษของฉันได้รับมาจากเจ้าเมือง
บรรพบุรุษของซึเนโอะเป็นซามูไรอย่างนั้นเหรอ
เก่งมากเลยล่ะเคยช่วยเจ้าเมืองให้รอดพ้นจากอันตรายมาแล้วด้วยนะหลังจากนั้นมาตระกูลของฉันก็เลยได้เป็นหัวหน้าข้ารับใช้ของเจ้าเมืองมาตลอด
หัวหน้าข้ารับใช้นี่ก็เป็นใหญ่รองจากเจ้าเมืองสินะ
<laughs> ต้นตระกูลมันผิดกันผิดกันเยอะ
อืม
เจ้าซึเนโอะน่ะไม่ต้องมาเบ่งกันเลย
น่ารังเกียจจังเลย ก็อย่างที่เรานี่แหละก็เลยถูกดูถูกกันแบบนั้นเลย
เฮ้ยใครจะไปยอมแพ้กันเล่า เอาละ ไปหาบรรพบุรุษของพวกเราด้วย time machine กันดีกว่า
เหรอ
หมูทำอะไรอยู่เล่าโนบิตะคุงเข้ามาด้วยดิ
เออรู้แล้ว
เร็ว โอ้ยโอ้ย
จื้ย อยู่ในภูเขาลึกอย่างนี้เลยเหรอ
ก็เป็นนายพรานนี่นะ
แต่ว่ามีคนอยู่ในที่แบบนี้ด้วยงั้นเหรอ
เจ๋ยเอ้ยเออ
ครั้งแรกที่ธนูของฉันเข้าเป้าเป็นธานุกิตัวใหญ่นี่เอง
ฐานุกิอะไรกันเล่าดีนะที่ฉันมาเป็นหุ่นยนต์นะ
อ๋อ
ระวังให้มากกว่านี้หน่อยสิ
โอ้ยขอโทษทีนะข้าสายตาสั้นนะ
นี่โดราเอมอนคนนี้ใช่ไหม
ไม่รู้อะสิ
นายเป็นใครน่ะ
ข้าก็เป็นนายพรานชื่อโนบิซาโกะ
โอ้ยไม่เอาไหนจริงๆด้วยอ่ะ ฮะ
เออเอ้ยเจอเออเอ้ย
เออ อ้า
โอ้โหเขี้ยวงงอะไรหมูป่าหมูป่าช่วย
หมูป่า ช่วยด้วยช่วยด้วย
ช่วยด้วย
ช่วยด้วยช่วยด้วย
โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่เฮ้ยแย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วนี่นี่คุณโนบิสกุเป็นนายพรานไม่ใช่เหรอช่วยจับทีสิ
โอ้ ก็ข้าไม่เคยล่าหมูป่ามาก่อนเลยเคยแต่นกกระต่ายหรือว่าหนูอ่ะแค่นั้นเอง
จ่ายเขี้ยวโอ๊กเลยอือหือหูน้ำลายเยอะว้าอ้าว
อ้าว
อ้าว
ฮะ
ยังไงกันน่ะ
ฮะ
สำเร็จสำเร็จฝีมือข้านี่เยี่ยมจริงๆ
อ๋อ
จ๋า
เหมือนซูเนโอะเปียบเลยบรรพบุรุษของซูเนโอะเหรอ
เจ้าคนไร้มารยาท
เออ
โอ้ย
รู้หรือเปล่าว่าข้าเป็นใครกันบุตรคนเดียวผู้สืบทอดตระกูลโฮเนคาวะโฮเนคาวะสุเดมารุนะ
ตอนหน้าซามูไรพวกเจ้าทำอะไรลงไปกันเนี่ยฮะถ้าไม่รีบขอโทษเดี๋ยวก็ถูกฆ่าตายหรอก
ไม่จะฆ่าละ
ทำอะไรอยู่ลูก
ท่านพ่อ
นี่ต้องออกรบแล้วนะลูกนะ
ฮะในที่สุดก็เกิดสงครามแล้วหรือขอรับ
เออ
ท่านพ่อข้าน้อยจะพยายามครับ
อืมเป็นที่พึ่งพาได้จริงๆดีละไปแสดงฝีมือให้เจ้าเมืองชื่นชมกันหน่อยนะลูกนะไป่ะ
ขอรับ
โอ้โหโอ้โหซามูไรนี่เท่จังเลยนะข้าเองก็อยากแต่งตัวอย่างนั้นดูสักครั้งจังเลย
<laughs>
อะ
ดังนั้นก็
อะอะไรกันน่ะให้ข้าออกศึกงั้นเหรอ
ใช่ก็สร้างผลงานไงเล่า
ฮะใช่ก็แล้วก็สร้างผลงานไง
ไม่ไม่เอาไม่เอาข้าไม่อยากทำเรื่องโหดร้ายแบบนั้นนะ
อะไรกันเนี่ยไม่เอาไหนเลยอะ
ฮะ ฮะจริงสินะโนบิซากุคุงน่ะหน้าตาเหมือนนายเปียบเลยเพราะฉะนั้นนายก็ไปแสดงฝีมือซะเลยแล้วก็สับเปลี่ยนกันทีหลังก็พอนี่นะ
ไม่เอาไม่เอาอ่ะข้าไม่อยากทำเรื่องโหดร้ายแบบนั้นหรอก
มาโถยจะยอมแพ้ซูเนโอะอย่างนั้นเหรอฮะ
อืมเข้าใจละ
อ่าดีเข้าใจได้ก็ดีแล้วล่ะที่เหลือก็จะทำยังไงกับเกราะแล้วก็ดาบดีล่ะ
สงครามสงครามสงคราม
อ่ะฮะ นี่รอเดี๋ยว ขอยืมชุดเกราะนั่นหน่อยดิครับ
พูดบ้าๆแล้วข้าจะออกศึกนะจะบอกให้ข้าครั้งแรกที่สุดในหมู่บ้านนี้เลยนะจะแสดงให้ดูก็ได้นะว่าแข็งแรงขนาดไหนไปดู นี่ไง
จ้า
อ่ะอ่ะอ่ะลูกแก้ว
เฮ้ยเป็นแก้วที่สวยงามอะไรแบบนี้ต้องล้ำค่าอย่างแน่นอนเลยมาแลกเปลี่ยนกับเกราะข้าก็ได้นะข้ายอมข้ายอมอ่ะเอาเปล่าเอาเปล่า
อืมไม่หรอกคือนั่นมัน
เฮ้ยเอานะข้ายกให้หมดเลยก็ได้นี่ถอนให้หมดเลยเอากางเกงในถอนหมดเลย
เอ๋ยเหรอ โอ้โหไม่เอาเหม็น
เอ้ยไปแล้ว
เหรอ
ฮะ
ชอบ
ไม่เป็นไรแน่นะ
คอปเตอร์ไม้ไผ่
อืม
ผ้าคลุมล่องหน
อืม
ถุงมือจอมพลัง
อืม
เอาละเท่านี้ก็คงไม่ต้องกลัวอะไรแล้วนะ
เป็นพวกฝ่ายไหนถึงจะดีอะ
ลุยไปตามสมควรเลย
ต้องเป็นฝ่ายที่ถูกต้องสิถึงจะดี
ฮะไม่ว่าฝ่ายไหนก็คิดว่าตัวเองถูกกันทั้งนั้นแหละสงครามมันก็เป็นอีแบบเนี้ยนะจับเจ้าเมืองของฝ่ายนี้ไปส่งตัวให้กับเจ้าเมืองอีกฝ่ายนึงมันก็จบเรื่องกันแล้วนี่นะ
จะเป็นงั้นเหรองั้นไปละ
เออ
อืม นั่นน่ะเหรอโอ้เจ้าเมืองน่ะอยู่นั่นเอง ดีละก่อนอื่นก็ต้องซ่อนตัวซะก่อน เอาตัวไปส่งให้อีกฝ่ายนึงก็พอแล้วสินะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ยลอยได้ว้าย
ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมจะตอบแทนทุกสิ่งที่ปรารถนาเลยแหละ
ข้าเองก็จับมาได้คนหนึ่งเหมือนกันนั่นนี่นะนี่
ฮะซึเนมารุ
ดีทำได้ดีมากกุดหัวทั้งสองคนเลย
เฮ้ยไม่เห็นต้องฆ่าเลยนี่
เย้ย
น่าสงสารหนูจะตายไปโอ้โถ่เอ้ย
อะไรนะจะขัดขืนข้าเหรอกุดหัวเจ้ารีด้วยคน
เฮ้ย อย่ามาล้อเล่นนะใครจะไปยังไม่ถูกฆ่ากันเล่าอึ๊บ
เย้ย
เอาละนะ
เฮ้ ย
ว้าย
ย
คราวนี้เป็นฝ่ายนี้ดีกว่า เดี๋ยวจะกลับมานะรอเดี๋ยวนะ ต่อไปก็จัดการเอง ขอแค่มีของวิเศษพวกนี้รับรองสบายมาก
อืมใช่แล้วใช่แล้วรีบไปเปลี่ยนตัวกันเถอะแล้ว
คนที่ช่วยเจ้าเมืองกับซึเนมารุก็คือข้าไปบอกได้เลยนะ
อ๋ออืมอืม
เท่านี้บรรพบุรุษของพวกเราก็ต้องได้เป็นหัวหน้าข้ารับใช้แน่ๆ
เมื่อกี้ก็บอกไปแล้วไม่ใช่เหรอว่าบรรพบุรุษของเราน่ะเป็นนายพราน
อืม ไม่เห็นจะมีอะไรเปลี่ยนไปเลยนี่
แปลกจังเลยอะลองดูทางทีวีการเวลาอีกทีดีกว่า อ่ะ
ข้าเป็นผู้ช่วยเจ้าเมืองไว้เองขอรับ
ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมนับจากนี้ไปเจ้าจะได้เป็นหัวหน้าองครักษ์
ฮะ
อืมเนี่ย ฮะเออ
บรรพบุรุษของฉันมันมัวทำอะไรอยู่อ่ะ
ตั้งแต่เกิดมาเพิ่งจะจับหมูป่าได้เป็นครั้งแรกเลยเยี่ยมจริงๆ
เอาโถเอ้ยไปเอาไหนเลยมันจะจับหมูป่าเล่นแล้ว
นั่นน่ะดิ